ครับสวัสดีครับเราที่ปรึกษานะครับผมผู้จัดการติ๊กนะครับ
ดีครับ มิ้นครับผม
วันนี้เราจะมาขายพาเลท
พาเลทไม้
ไม้
ช่วงนี้ขายรถไม่ค่อยดี
ช่วงนี้ขายรถไม่ได้
ไม่ใช่พี่โอ้โหเรานี่เคิร์มอีกแล้ว
เอาใช่ วันนี้เราก็มา พาเที่ยวช่วงนี้ช่วงโควิดเราไปไหน
ลำบาก
ลำบาก
เหมือนพาไปร้านโปรดเราด้วย แล้วก็ดูดิว่าเขามีการปรับเปลี่ยนวิถีการค้าขายกันยังไงนะครับแล้ววันนี้เรามากับเจ้าตัว
โอเค 4 ประตู S
4 ประตู S แต่งซิ่งชุดแต่งแบบสปอร์ต
ตัวนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปร้านไหน ติดตามไปนะครับ
ไปดูกัน เดี๋ยวร้านแรกที่ผมไปจะเป็นร้านกาแฟ ร้านประจำผมเขาเรียกว่ากาแฟแนวจะเป็นแนวกาแฟ fruity ผลไม้มีรสเปรี้ยวหวานอะไรพวกนี้
Night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you.
อากาศไม่โคตรร้อนเลยนอกอ่ะ แต่รถเราติดฟิล์มมาเนี่ยเย็นสบายเลยนะ
แน่นอน แน่นอนใครมาจังหวัดอยุธยาเนี่ยถ้าไม่เจอเจดีย์นี้แสดงว่าไปจังหวัดผิด
ก่อนเข้าเมือง เขาอาจจะเข้าทางรถไฟหรือเปล่า
เอาโอเค
Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working.
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Latte Bear นะครับซึ่งตอนนี้ร้านจะให้ซื้อแบบ take home กลับบ้านอย่างเดียวนะครับก็ ร้านพี่เต้นี่นอกจากมีกาแฟแล้วก็มีพวกเมล็ดกาแฟขายด้วยนะครับแล้วก็พวกเมนูชาเยอะแยะมากมายนะครับ
It's you.
ถ้าปกติมาเนี่ย ร้านเนี่ยแทบไม่มีที่นั่งเลยนะครับ ล่าสุดเปลี่ยนเครื่องกาแฟนะครับเป็น ซินเนโซนะครับ
ก็อันนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราแนะนำของร้านขาหมูตะหวดก็ลงสะพานไปดีมาได้เจอเลยเป็นร้าน อะไรนะร้านประจำจังหวัดของเราเลยนี่ดูวิธีการทำเอาพิเศษ50 บาท ราดข้าว
อ้อยตัวใหญ่ด้วยค่ะ
นี่นะครับ ก็จะเป็นร้านโปรดของผมอีกร้านหนึ่งเนาะ กินมา น่าจะ30 กว่าปีแล้วกินมาแต่ร้านนี้น่าจะเปิดมาน่า50-60 ปีเนาะ
ได้แล้วค่ะ
ตั้งแต่รุ่นเตี่ยเนาะ ดูตั้งผมเห็นตั้งแต่เขียงอ่ะหนาขนาดนี้จนตอนนี้เหลือเนี่ยแค่นี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่เฮียน้อยนะครับวันนี้สั่งเป็น ข้าวมันไก่ผสมนะครับจะมีไก่ต้มไก่ทอดในกล่องเดียวกันนะครับ จัดไปครับเดี๋ยวไปดูครับเฮียน้อยขายมานานแล้วครับร้านเด็ดอยุธยา
โรตีบังอิมรอนนะครับของร้านพี่เปิ้ลนะครับก็คือจะเป็นไฮไลท์หนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจะเป็นร้านประจำของโชว์รูมเราก็จะมีหลายราคานี่ราคาจะอยู่นี่ ชุดเล็ก4ชุด100นะครับก็จะมีตามราคาพวกนี้เลยอยากได้แบบไหนสั่งได้ทำสดทุกวัน ในที่สุดเราก็ได้มาบรรยากาศดีๆ
แคมปิ้งทริป
สถานที่บึงพระราม
อยุธยานี่
ข้างหลังเป็นอะไรวัดพระรามนี่สรุปมาพี่มิ้นเราตะลอนกันมา 4-5 ร้านเลยได้แล้วมั่งเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ได้กาแฟผมได้กาแฟร้านแรกร้าน Lure นะครับ
ร้านลัว
แล้วก็มาที่ข้าวมันไก่ตาน้อยนะฮะ
ข้าวมันไก่ตาน้อย
แล้วก็
มีอะไรนี่
พี่อะไรข้าวขาหมู
ขาหมูเตาหวดนี่
อันนี้
ชาผลไม้
ลาเต้แบร์
ลาเต้แบร์ฝากอีกร้านหนึ่ง
นะครับอันนี้ก็จะเป็นชาไทยนะครับ
ชาไทย สุดท้าย ของฝาก
ของดีอยุธยา
ของดีอยุธยาโรตีบังอิมรอนนะครับ ได้เกียรติบัตรหลายๆที่นะครับก็ ท้ายสุดนี้ก็ฝากไว้ด้วยอีซูซุซอแสงมงคลของเรามี2สาขาทั้งสายเอเชียทั้งถนนโรจนะก็เรื่องรถเรายังขายเหมือนเดิมถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาทำไงนะพี่มิ้น
โทรมาได้เลยครับโทรมาแล้วก็โอนเงินผ่านธนาคารที่เป็นธนาคารของบริษัทโดยตรงนะครับปลอดภัย
เบอร์
100%
ระบบไฟแนนซ์ก็คือส่งเอกสารมาเราจะส่งดูพื้นฐานให้ก่อนแล้วเราจะให้ทาง
นะครับ ใช่
marketing เนี่ยติดต่อลูกค้าไป
ครับ
พอทุกอย่างจบ
แล้ว marketing ก็วิ่งหาถึงที่ได้เลย
ทุกอย่างจบมีการแจ้งประกันส่งรถถ้าไม่สะดวกมาก็แจ้งมา
ครับมี slide on
เรามีส่งรถ สไลด์ออนไปส่งถึงที่เลย
สไลด์ไปถึงหน้าบ้านเลย
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
ใช่ฟรีครับบริการฟรี
สบายๆบอกแล้วเราทำซอแสงมงคลเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราคิดถึงอนาคตคิดถึงความปลอดภัยของลูกค้าและพนักงาน
เรายินดีเพิ่มค่าใช้จ่ายเพื่อความสะดวกปลอดภัยของลูกค้าทุกท่าน
ใช่ใช่
นะจบง่ายๆแล้วกันคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับเหมือนพาเที่ยวหาได้กินที่แบบช่วงนี้มันเหงาเนาะก็มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า
จบง่ายๆ ฝากคอมเมนต์มาหน่อยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับและเพิ่
อยากให้เราทำอะไรช่วงนี้ก็บอกมา
มอีกนิดนึงกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยกระดิ่งกิ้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 งเนี่ย
จะได้ไม่พลาดคลิปที่ลงไว้
มันได้ เรามีคลิปอะไรเนี่ยเราได้มีสัญญาณเตือนใช่ป่ะกิ้งกิ้งกระดิ่ง
ใช่ นะครับฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย
นะครับ ก็วันนี้ผมผู้จัดการติ๊กนะครับ
มิ้นครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ